เมืองหลวงที่เต็มไปด้วยความงดงามสมเป็นเมืองหลวงแห่งญี่ปุ่น โตเกียว เมื่ออยู่ในเมืองที่วุ่นวายคงมีสักครั้งที่อยากหลบออกไปในสถานที่เงียบสงบ และที่นี่คือสถานที่ที่คนโตเกียวชอบไปกัน ใช้เวลานั่งเรือเร็วสองชั่วโมงจากโตเกียวก็มาถึงที่หมาย เกาะยอดนิยมที่ผู้คนมักมาพักผ่อนในสุดสัปดาห์นั่นก็คือเกาะโอชิมะ และสถานที่ยอดนิยมในโอชิมะก็คือภูเขามิฮาระที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางเกาะนั่นเอง ภูเขามิฮาระที่เคยเกิดการปะทุเมื่อ สามสิบ ปีก่อนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชมหินบาซอลต์ที่เกิดจากภูเขาไฟและยังเป็นสถานที่ยอดนิยมสำหรับนักเดินเขา แต่วันนี้ท่าเรือที่เงียบสงบค่อนข้างพลุกพล่าน นั่นเป็นเพราะว่ามีเรือบรรทุกสินค้าจากคิวชูเข้ามา ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ชาวโอชิมะค่อนข้างมีงานยุ่งมากขึ้นจากธุรกิจปลาแปรรูปบนเกาะ หนึ่งในนั้นก็คือคุณเคนอิจิคนนี้นี่เอง
ปลาชนิดนี้เป็นวัตถุดิบสำหรับทำคุซยะครับ เป็นชนิดของปลาแมคเคอเรลที่จับมาจากคิวชู มาคุราซากิ จำนวนปลาลดลงทุกปี สมัยก่อนจับได้ค่อนข้างเยอะที่โอชิมะนี่แหละ แต่ว่าตอนนี้เรือหาปลาน้อยลง การจับปลาก็หาได้น้อยลงด้วย จับปลาไม่ค่อยได้แล้ว
ปลาแมคเคอเรลที่เพิ่งจับมาใหม่ๆจะถูกคุณเคนอิจิส่งต่อไปยังโรงงานแปรรูป สถานที่นี้คือที่ทำคุซายะของขึ้นชื่อของโอชิมะ ขั้นตอนแรกของการทำคุซายะคือการหั่นปลาแมคเคอเรล ถ้าแค่ดูด้วยตาเปล่าอาจดูเหมือนทำง่ายแต่คุณเคนอิจิบอกว่าขั้นตอนที่เห็นนี่แหละที่ยากที่สุด ซึ่งนี่เป็นคำพูดของคนที่ทำปลามากว่า สี่สิบ ปี
กรีดตัวปลาลึกเกินไปไม่ได้ครับ ถ้าอยากให้ปลายังคงรูปสวยอยู่แล้วก็ ต้องกรีดตัวปลาอย่างระวัง ผมฝีมือไม่ดีก็เลยไม่สวย
ถ้ากรีดลึกเกินไปจะเป็นยังไงเหรอครับ
ถ้ากรีดลึกเกินไปก็เป็นแบบนี้ นี่
ฉะนั้นหากเป็นวันที่ปลาต้องเข้าโรงงานเริ่มตั้งแต่คุณแม่ของคุณเคนอิจิภรรยาและเพื่อนสนิทก็จะมาช่วยกัน เวลานี้แหละที่เหล่าแม่บ้านจะต้องใช้ทักษะที่สั่งสมมา ภรรยาของคุณเคนอิจิที่ก่อนแต่งงานไม่เคยจับปลามาก่อน ตอนนี้ฝีมือเรียกว่าไม่ธรรมดาแล้ว ตั้งแต่ที่แต่งงานมาเนี่ย
อ๋อค่ะ
ก็ต้องทำงานแบบนี้มาตลอดเลยครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นละค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือสามีไม่ได้บอกให้ฉันทำนะคะ
แล้วทำไมตอนนี้ถึงมาทำล่ะครับ
<laughs> ก็แค่ทำนะคะ <laughs>
เพราะได้กำลังจากคนในครอบครัวมาช่วยกันทำไม่นานงานที่ต้องทำก็เสร็จสิ้น ต่อไปเป็นขั้นตอนของการล้างเลือดที่ตัวปลา เมื่อล้างปลาจนสะอาดหมดแล้ว งานจัดการปลาก็ถือเป็นอันเสร็จ ขั้นตอนสำคัญที่สุดในการทำคุสยะจะเริ่มต้นจากตรงนี้ สิ่งแรกที่จำเป็นก็คือ เป็นน้ำปลาชนิดหนึ่งที่ถูกเรียกว่าน้ำหมักคุสยะ โดยจะใส่ปลาลงไปแช่ไว้ แล้วทำเป็นคุสยะขึ้นมา ที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือน้ำในนี้ครั้งแรกเป็นน้ำเกลือสีใส แล้วเหตุใดจากน้ำสีใสถึงกลายเป็นน้ำสีดำแบบนี้ได้
ที่นี่น้ำทะเลเยอะมาก แต่ว่าน้ำเกลือที่นี่เป็นของหายาก เพราะฉะนั้นจะทิ้งส่งเดชไม่ได้ คนที่นี่ก็เลยใช้น้ำเกลือที่หมักปลา มาหมักซ้ำต่อกันมาเรื่อยๆ เพราะหายาก แล้วพอเนื้อปลากับน้ำเกลือผสมกัน ก็จะเกิดจุลินทรีย์ขึ้น ทั้งหมดนี้คือวิธีการทำปลาคุสยะของเราขึ้นมาครับ อืม
ในอดีตเกลือในประเทศญี่ปุ่นเป็นสิ่งที่ถูกเก็บภาษีเยอะมาก เนื่องจากต้องใช้เกลืออย่างประหยัดทำให้มีการนำกลับมาใช้ซ้ำหลายครั้ง จนกลายเป็นน้ำปลาหมักที่มีกลิ่นเหม็นรุนแรงกระจายไปทั่ว โอ้โห
สามร้อยปีได้แล้วนะเนี่ย
กลิ่นแรงมากๆเลยนะครับ
ลองชิมดูก็ได้นะ
ชิมได้เหรอครับ
อืม ได้สิ อร่อยนะ กินเข้าไปแล้วความหวานกระจายในปาก เออ
แม้ว่าจะมีกลิ่นแรงจนทำให้เกิดความหวาดกลัว แต่รสชาติกลับไม่เค็มอย่างที่คิด ปกติแล้วความเข้มข้นของน้ำเกลือที่ใช้หมักจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่น้ำเกลือสำหรับหมักคุสยะมีความเข้มข้นอยู่ที่ไม่ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ จากนี้ที่ต้องทำคือการรอให้น้ำหมักคุสยะซึมเข้าไปในตัวปลาแมคเคอเรลเท่านั้น วันต่อมาคุณเคนอิจิเข้ามาเอาปลาแมคเคอเรลที่หมักน้ำหมักเอาไว้ออก ทั้งเวลาในการหมักและจำนวนในการล้างน้ำเปล่าไม่ได้เป็นจำนวนคงที่ มีเพียงอาศัยประสบการณ์อันยาวนานของคุณเคนอิจิเท่านั้น
คุสยะคือการเรียนรู้ที่ต้องศึกษาไปจนตายครับ วิธีการทำยากจริงๆ ต้องคิดหนักในทุกๆวัน กังวลว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนหรือต้องหมักนานแค่ไหน คือสิ่งที่ต้องดูทุกวัน
ขั้นตอนสุดท้ายที่สมบูรณ์ในการทำคุสยะ นั่นก็คือการตากแห้ง เมื่อตากให้แห้งแล้วก็จะสามารถเก็บคุสยะเอาไว้กินได้นาน ดังนั้นในอดีตที่ไม่มีตู้เย็นเอาไว้เก็บอาหาร และในสถานการณ์ที่เกลือมีไม่พอ จนไม่อาจหมักอาหารได้ วิธีนี้จึงกลายเป็นวิธีการถนอมอาหารของชาวบ้านบนเกาะโอชิมะ
โดยทั่วไปการทำปลาคือการถนอมอาหาร เพราะในสมัยก่อนไม่มีทั้งตู้เย็นหรือตู้แช่เอาไว้แช่ ทำได้เพียงเอาความชื้นออกให้มากที่สุด จากนั้นเอามาตากให้แห้ง ยิ่งถ้าหมักลงในน้ำเกลือเข้มข้น ก็จะยิ่งเก็บถนอมอาหารไว้ได้นาน คุสยะคืออาหารเช่นนั้น
อาหารที่เกิดมาจากความพยายามเพื่อการถนอมอาหาร คุสยะ แม้ว่ากลิ่นเหม็นสุดยอดจะเป็นปัญหา แต่ที่น่าแปลกใจก็คือ คุณจะค่อยๆติดใจในรสชาติของอาหารจานนี้
เพราะว่ามันเป็นอาหารที่ผ่านการหมัก เพราะฉะนั้นเวลาที่ฉันออกไปเที่ยวข้างนอก หรือว่าเวลาที่กลับบ้านมาหลังจากไม่ได้กินสักสิบวันก็จะรู้สึกอยากกินขึ้นมานะคะ กลับมาแล้วก็จะต้องกินทันทีเลยล่ะค่ะ
งั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ อารมณ์เหมือนกับเสพติดเลยล่ะ
ตกดึกพวกเรามาที่ร้านเหล้าเล็กๆที่โอชิมะ กับแกล้มที่นิยมที่สุดสำหรับผู้คนที่ต้องการดื่มหลังทำงานมาเหน็ดเหนื่อย ก็คือคุสยะ การทำอาหารก็ง่ายดายเพียงแค่จุดไฟในเตาและย่างจนเกิดสีเหลืองทองเท่านั้น
คุสยะนี่แค่เอามาย่างไฟก็พอนะครับ แค่นี้ก็ถือว่าอร่อยที่สุดแล้ว เป็นอาหารขึ้นชื่อของโอชิมะอร่อยที่สุดเลย สำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นอาจจะกินลำบากหน่อยอาจจะจิ้มกับมายองเนสหรือไม่ก็จิ้มโชยุที่ใส่พริกป่นก็พอจะกินได้นะครับ
กลิ่นเหม็นของคุสยะเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจถึงความสุขที่แม้จะยากจนแต่เป็นรสชาติที่ชาวโอชิมะรำลึกถึงความทรงจำอันล้ำค่าสำหรับคนเหล่านี้แล้วเนื้อปลาเล็กๆหนึ่งคำไม่ใช่แค่อาหารเหม็นที่สุดของญี่ปุ่นแต่ยังเป็นรสชาติบ้านเกิดที่ไม่มีที่ไหนเลียนแบบได้กลิ่นเหม็นมากครับ <laughs> ยิ่งตอนย่างกลิ่นยิ่งเหม็นกว่าเดิมอีก <laughs> ตอนที่เข้าปากแล้วล่ะครับอ๋อไม่นะพอเข้าปากไปแล้วจะได้รสอร่อยออกมา
มีกลิ่นคล้ายแอมโมเนียหน่อยๆตอนที่ได้กลิ่นเหมือนจะเป็นลมแต่ดันกินแล้วอร่อยนี่สิ
ประเทศเกาหลีก็มีอาหารที่กลิ่นเหมือนแอมโมเนียอยู่เช่นเดียวกัน นั่นก็คือ กระเบนหมักนั่นเอง กลิ่นแอมโมเนียลอยแตะจมูกทันทีที่ก้าวเข้าไปในร้านอาหาร แต่เหล่าลูกค้าต่างง่วนอยู่กับการยกมือถ่ายรูป เพราะที่นี่คุณสามารถดูการแล่กระเบนสดๆตรงหน้าที่โต๊ะได้เลย
มีลูกค้าที่จองคิวกันเข้ามาเยอะมากครับ ทุกคนมาเพื่อกินตับปลากระเบน ตัวปลาราคาล้านวอน แต่ถ้าตับจะแค่ห้าแสนเป็นอาหารที่ต้องจองเท่านั้นถึงจะได้กิน
ปริมาณของตับที่ได้จากกระเบนขนาด สิบ กิโลกรัมนั้น มีแค่ไม่ถึงฝ่ามือ เรียกได้ว่าเป็นส่วนที่หายากที่สุด ตับกระเบน เจ้าของร้านจะเสิร์ฟตับกระเบนให้เฉพาะเหล่าลูกค้าขาประจำเท่านั้น หากได้ลิ้มรสแล้วจะไม่มีวันลืมเลย
ผมมาปีละสามครั้งนะครับ เพราะว่าชอบกินมากๆเลย กินครั้งหนึ่งก็จะจำไปห้าเดือน ติดอยู่ในหัวเนี่ยแหละครับ คือลืมไม่ลงเลย
ที่ลืมไม่ลงไม่ได้มีแค่ตับกระเบนเท่านั้น แต่ทุกส่วนของกระเบนหมักที่ไม่ว่ากินส่วนไหนก็จะทำให้หน้าของคุณที่กินเข้าไปแหย่ขึ้นมาทันที
ครั้งแรกนี่ ฉันกินไม่ได้เลยนะคะ กลิ่นมันเหม็นมากเลยล่ะ แล้วก็ เออ ยังไงดีล่ะ เพราะว่าเป็นกลิ่น
กลิ่นของมัน
ปลากระเบนนะคะ เพราะว่ากลิ่นของมันน่ะ แต่ว่าพอกินไปสักครั้งสองครั้งแล้วมันก็ เออ คุ้นชินไปเองนะคะ
กระเบนหมักที่อยู่คาบเกี่ยวระหว่างรถสวรรค์และนรก แล้วทำไมถึงได้มีอาหารเหม็นเช่นนี้เกิดขึ้นได้กันล่ะ เกาะฮึกซานที่แปลว่าสีดำถูกเรียกชื่อนี้เพราะตั้งอยู่ระหว่างพื้นน้ำและท้องฟ้า ในอดีตเกาะนี้อยู่ห่างจากบกมาก จึงถูกใช้สำหรับเนรเทศแต่ปัจจุบันกลายเป็นเกาะที่โด่งดังเรื่องกระเบนหมัก ที่ซึ่งเรื่องราวของของหมักดองเริ่มต้นขึ้นที่นี่ ทะเลยามค่ำคืนมืดจนมองอะไรแทบไม่เห็น ผู้ที่ปลุกทะเลเงียบสงบให้ตื่นก็คือเหล่าชาวประมงที่มาจับกระเบน เมื่อเรือประมงมาสู่จุดหมายแล้วสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการโยนเบ็ดราวสำหรับการจับปลาครั้งต่อไป ซึ่งเบ็ดไม่จำเป็นต้องใช้เหยื่อล่อ
เราจะโยนเบ็ดราว ที่ไม่ติดเหยื่อลงไปก่อน แล้วทิ้งเอาไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ ปลากระเบนที่ผ่านไปมาติดเบ็ดเอง ไม่ต้องใช้เหยื่อเลย
เมื่อโยนเบ็ดราวสำหรับครั้งต่อไปเรียบร้อยก็ได้เวลาจับปลาของวันนี้ ช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยกับความหวังว่าจะได้ปลาเต็มลำ แม้ว่าจะสาวเบ็ดราวขึ้นมาไม่หยุดหย่อน แต่ก็ยังไม่มีวี่แววของกระเบนเลยสักตัว
มือให้ไวหน่อย
จับปลาได้เยอะต้องดีอยู่แล้ว แต่ว่ารอบนี้เหมือนจะไม่ได้ปลาเลย
หากเป็นเช่นนี้มีวิธีเดียวคือการขับเรือไปยังจุดจับกระเบนจุดต่อไป จนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น พวกเขาจะต้องขับเรือไปจนกว่าจะหากระเบนเจอ ชาวประมงหลายคนอดหลับอดนอนเพื่อจับกันทั้งคืน และทะเลกลับไม่ยอมมอบกระเบนมาให้พวกเขาเลยสักตัว เมื่อถึงเวลาอาหารเช้า พวกเขาทั้งหมดถึงได้นั่งลงกันเป็นครั้งแรก สำหรับพวกเขาแล้ว ความหิวและความหนาวไม่ได้ลำบากที่สุด
ลำบากสุดก็คือไม่ได้นอน เพราะพวกเราโยนเบ็ดลงไปหลายวันก่อน แทบไม่ได้นอนกันเลย
แม้เปลือกตาจะหนักอึ้งหรือง่วงนอนแค่ไหน พวกเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ หลังการรอคอยที่ยาวนาน ในที่สุดพวกเขาก็จับกระเบนได้หนึ่งตัว กระเบนที่จับได้หลังจากการออกเดินเรือหนึ่งวัน หนึ่งตัว สองตัว เมื่อเห็นกระเบนแล้ว ทั้งความง่วงและความเหนื่อยก็หายเป็นปลิดทิ้ง ครั้งนี้พวกเขายังจับกระเบนคุณภาพดีเยี่ยมขนาด สิบ กิโลกรัมได้อีกด้วย คืนที่สองของการออกเรือหากระเบนต่างจากคืนแรก วันนี้ดูจะจับกระเบนได้เยอะกว่าเดิม พวกเขาจับกันตั้งแต่ชั่วโมงแรกและยังไม่ได้หยุดพัก จะมีงานไหนที่หนักกว่านี้อีกไหม
เพราะจับได้ยากปลากระเบนของที่นี่เลยราคาแพง
กระเบนของเกาะฮึกซานที่จับได้นั้นจะถูกใส่เรือส่งไปยังทั่วประเทศ ในสมัยก่อนกว่าจะถึงยองซานโพใช้เวลาสิบกว่าวัน เมื่อมาถึงกระเบนที่จับไว้ก็หมักได้ที่พอดี สมัยที่ยังไม่มีตู้แช่เย็น ต้องทิ้งปลาชนิดอื่นออกไปเพื่อไม่ให้รวมกันแล้วเน่าเสีย กระเบนหมักที่ได้กินนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณความยากจนในสมัยก่อน เพราะมีอดีต ตอนนี้ผู้คนที่ยองซันโพ ถึงได้มีวิธีการหมักกระเบนในไหที่เป็นเอกลักษณ์นี้ขึ้นมา
ปลากระเบนลักษณะนี้คือการหมักในช่วงเริ่มต้นเป็นขั้นแรก ของการเริ่มต้นหมักปลากระเบนก็ยังคงต้องหมักเอาไว้อีกประมาณสักหนึ่งเดือนถ้าดูตรงนี้เนื้อยังสีใสและยังสะอาดอยู่ ทั้งส่วนที่เป็นจมูกหรือส่วนที่เป็นครีบ และก็ถ้ากดลงไปที่เนื้อก็จะนุ่มเหมือนกับฟองน้ำเลยแหละครับแต่พอผ่านขั้นตอนการหมักเนื้อปลากระเบนก็จะแข็งขึ้นและส่วนจมูกก็จะกลายเป็นสีดำ
รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของกระเบนหมักก็คือการนำไปสู่เมนูอาหารรสเลิศแบบใหม่ กระเบนหมักคู่กับกิมจิ ตามด้วยการใส่หมูต้มลงไปในจานเพื่อรับประทานด้วยกัน กระเบนสามสหายเป็นเมนูขึ้นชื่อสำหรับกระเบนหมัก ยังมีอีกหนึ่งเมนูที่ดึงเอากลิ่นแอมโมเนียของกระเบนออกมาอยู่อีกหนึ่งจาน นั่นก็คือการเอาเนื้อกระเบนลงไปนึ่ง ทาซอสปรุงรสลงไป เมื่อรับประทานจะได้กลิ่นเย้ายวนกับเนื้อสัมผัสที่อ่อนนุ่ม กระเบนที่เอาไปชุบไข่แล้วทอดในกระทะน้ำมัน แพนเค้กกระเบน แค่เนื้อกระเบนหมักอย่างเดียวก็สามารถตั้งโต๊ะได้เต็มโต๊ะเมนูก็มากมาย ยังมีอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ผู้คนชอบกินกระเบนหมัก พวกเขาบอกว่ากระเบนช่วยให้กินแล้วรู้สึกผ่อนคลายจากความอึดอัดในชีวิต
กินแล้วจะรู้สึกซ่าขึ้นมาทันทีทันใดครับ เพราะงั้นบางคนถึงไม่ยอมกินเลย รสชาตินี้ แต่ว่าถ้าจืดๆก็จะไม่อร่อย พูดตามตรงนะครับ เวลากินพวกน้ำอัดลมเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกซ่า แต่ว่าสำหรับกระเบนหมักจะซ่ากว่าหลายเท่าครับ ซ่าแบบตีขึ้นจมูกเลยทีเดียว คนที่ชอบกินก็มักจะมากินเพื่อจะปลดปล่อยอารมณ์ที่มันยังค้างคาอยู่นั่นเอง
ตอนเด็กๆเวลาผมเดินไปโรงเรียนจะได้กลิ่นกระเบนและน้ำปลามาโดยตลอด กลิ่นแค่นี้ไม่เท่าไหร่เลย ถ้าไม่ได้กลิ่นแบบแอมโมเนียจริงๆตาผมเนี่ย แทบจะไม่กระพริบด้วยซ้ำ
แม้จะได้กลิ่นแอมโมเนียที่รุนแรงแต่ก็ยังกินต่อไม่หยุด กระเบนหมัก ในด้านนี้ค่อนข้างเหมือนกับคุสยะในญี่ปุ่นจริงๆ เมืองหลวงของมณฑลหูซานที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศจีน ฉางซา แม้แต่ที่นี่ก็ยังมีอาหารรสอร่อยแต่มีกลิ่นแรงอยู่เช่นเดียวกัน แม้จะดึกดื่นแต่ผู้คนยังพลุกพล่าน ร้านอาหารริมทางมากมาย มีอยู่สิ่งหนึ่งที่สะดุดตา นั่นก็คือเต้าหู้เหม็น อาหารชนิดนี้เป็นที่นิยม เพราะได้ยินว่าเป็นจานที่เหมาเจ๋อตุงชอบรับประทาน ส่วนชื่อก็แปลตรงตัวว่าเต้าหู้เหม็น แม้อาหารชนิดนี้จะมีกลิ่นแรง แต่ไม่ใช่ว่าผู้คนจะยอมแพ้แค่เพราะได้กลิ่น เนื่องจากมีหลายคนที่ส่งเสียงร้องอย่างดีใจขึ้นมาทันทีที่ได้กลิ่นของเต้าหู้เหม็น สำหรับคนที่ชื่นชอบแล้ว กลิ่นนี้ทำให้น้ำลายไหล และมือยื่นตะเกียบออกไปหาทันที พูดง่ายๆก็คือเป็นกลิ่นที่กระตุ้นความอยากอาหารนั่นเอง
พอเริ่มกินแล้วก็จะติดใจแล้วก็กินไม่หยุดเลยละค่ะ ซึ่งที่จริงแล้วก็อยู่ไม่ไกลฉางซา อยู่ไม่ไกลจากกวางโจวนะคะ นั่งรถไฟความเร็วสูงไม่นานก็มาถึงแล้ว ฉันอยู่ที่กวางโจวแต่ว่าทุกครั้งต้องมาที่ฉางซาเพื่อจะกินเต้าหู้เหม็นนี่แหละ
พวกเขาทำยังไง เต้าหู้เหม็นถึงได้มีกลิ่นที่รุนแรง และทำให้ผู้คนที่กินติดใจในรสชาติกันนะ พวกเราเดินทางไปยังหมู่บ้านในแถบชานเมือง เพื่อตามหาว่าเต้าหู้เหม็นของที่นี่ทำขึ้นมายังไง หมู่บ้านแห่งนี้คล้ายเมืองที่อารยธรรมใหม่ๆยังเข้าไม่ถึง พวกเขายังทำเต้าหู้กันโดยใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมอยู่ เหมือนกับเต้าหู้ทุกชนิด วัตถุดิบหลักของเต้าหู้เหม็นก็คือถั่วเหลือง
พวกเราจะเลือกถั่วเหลืองที่คุณภาพดี แล้วก็ต้องเป็นถั่วเหลืองที่สีเหลืองทอง หมู่บ้านของเราตั้งอยู่กลางหุบเขา น้ำจึงใสสะอาด ถั่วเหลืองที่ปลูกในสภาพแวดล้อมที่ดีแบบนี้ คุณภาพของถั่วเหลืองพูดได้เลย ว่าคุณภาพดีที่สุดนะคะ
ถั่วที่ดีเป็นเคล็ดลับแรกในการทำเต้าหู้เหม็นให้อร่อย เคล็ดลับที่สองก็คือการใช้หินโม่บดถั่วที่ผ่านการแช่น้ำอย่างดีให้ละเอียด แม้จะดูง่าย แต่นี่คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุด
เมล็ดถั่วจะต้องถูกบดให้ละเอียดนะคะ ถั่วเหลืองที่เอามาบดจะต้องบดให้ละเอียด ถ้าบดหยาบเกินไป รสสัมผัสมันก็จะไม่ดี รสชาติก็จะไม่อร่อย ถ้าหากว่าต้องการสัมผัสความอ่อนนุ่มเมื่อกินเต้าหู้แล้วล่ะก็ สิ่งสำคัญคือการบดถั่วให้ละเอียดค่ะ
เมื่อผ่านการต้มจนเดือดครั้งแรกจะต้องตักน้ำถั่วออกแล้วต้มใหม่อีกครั้ง หลังใส่น้ำเกลือและปล่อยให้จับตัวเป็นก้อนจึงจะใส่ลงในลังไม้ปิดฝาเพื่อไล่น้ำออก จนถึงตอนนี้ขั้นตอนทั้งหมดที่ทำเหมือนกับขั้นตอนการทำเต้าหู้ปกติ แต่หลังจากนี้ไปจะเป็นขั้นตอนสำคัญในการเปลี่ยนเต้าหู้สีขาวให้กลายเป็นเต้าหู้เหม็น นั่นคือการตัดเต้าหู้พอดีคำแล้วนำลงไปแช่ในน้ำหมักสองชั่วโมง น้ำหมักนี่เองคือกุญแจสำคัญ ขั้นตอนที่ยากที่สุดคือการทำน้ำหมักนี่เอง หลังใส่สมุนไพรต่างๆลงไปต้มจะต้องหมักทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีถึงจะเอามาใช้ได้ ขั้นตอนในการทำน้ำหมัก ที่ต้องผ่านการคนทุกๆวันจนกว่าจะได้ที่เรียกได้ว่าเป็นขั้นตอนที่ไม่ง่ายเลย
พอเวลาผ่านไปกลิ่นก็จะดีขึ้น กลิ่นที่รู้สึกเหม็นหายไปหมดแล้ว ถ้าไม่ได้กลิ่นนี้โชยมาแล้วก็ เอ่อ ถ้าไม่ได้กลิ่นนี้ก็ทำไม่ได้ ถ้าไม่ได้กลิ่นที่ได้อยู่นี้ก็ จะทำเต้าหู้เหม็นขึ้นมาไม่ได้
เมื่อเต้าหู้ดูดซึมน้ำหมักและกลิ่นเหม็นรุนแรงเข้าไป เท่านี้เต้าหู้เหม็นก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว เต้าหู้เหม็นที่ทำขึ้นมาจากชานเมืองฉางซากลับกลายเป็นอาหารยอดนิยมของคนทั่วไป ในอดีตเต้าหู้เหม็นถือเป็นอาหารชั้นสูงของคนในวัง โดยเฉพาะพระนางซูสีไทเฮาชื่นชอบจนรับสั่งให้นำขึ้นโต๊ะเสวยในวันคล้ายวันประสูติ
ฉันมาที่นี่เพราะว่าได้ยินว่าถนนไทปิงเป็นถนนของกินที่นิยมมาก ก็เลยอยากมาดูค่ะ
ถ้าอย่างนั้นในปัจจุบันนี้คนจีนนำเต้าหู้เหม็นมาทำเมนูอะไรกันบ้าง อาหารจากเต้าหู้เหม็นที่นิยมมากที่สุด ก็คือการนำไปทอดในน้ำมันจนกรอบ ราดด้วยซอสรสเผ็ดจัดจ้าน เมื่อนำมาทำเช่นนี้แล้วจะช่วยลดกลิ่นเหม็นลงได้ เต้าหู้เหม็นอาหารหมักที่เกิดจากการนำเอาเต้าหู้ที่เหลือมาหมักใหม่เพราะเสียดาย เนื่องจากได้มาจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษทำให้ชาวจีนยิ่งจดจำรสชาติพิเศษของอาหารจานนี้ได้เป็นอย่างดี
ถึงแม้จะมีกลิ่นค่อนข้างแรงแต่ก็ไม่มากค่ะ รับได้นะคะ ให้ความรู้สึกพิเศษดี เยี่ยมมากๆเลย
ข้างนอกกรอบข้างในนุ่มค่ะ ฉันชอบแบบนี้ค่ะ อร่อยมาก
แม้จะมีกลิ่นแรงจนกังวลว่าจะรับประทานได้หรือไม่ แต่เมื่อได้ลิ้มลองสักครั้งแล้วจะติดใจจนอยากกลับมากินอีก ตั้งแต่เต้าหู้เหม็น กระเบนหมัก ไปจนถึงคุสยะของญี่ปุ่น พวกเราได้พบกับอาหารกลิ่นแรงจากสามประเทศกันไปแล้ว อาหารหมักดองของพวกเรายังมีตอนต่อไป อาหารหมัก ดอง เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปทั่วโลก เพื่อสัมผัสรสชาติที่พิเศษยิ่งขึ้นเมื่อผ่านการหมัก